ฟืนไปจุดในเตาเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะถูกไหม้เห็นไหมครับ ข้างบนจะเริ่มมีน้ำเดือดออกมาโซนกลั่นสลาย คือน้ำที่อยู่ในนี้ก็จะกลายเป็นไอ แล้วสุดท้ายมันจะเหลือเชื้อเพลิงที่แห้งนะครับแล้วพอเราเติมเชื้อเพลิงเข้าไปข้างบน นะไอ้พวกนี้มันก็จะไปแทนชั้นกันเรื่อยๆครับมันจะไหลลงมาเรื่อยๆสุดท้ายครับโซนด้านล่างตัวนี้ จะเป็นโซน สำหรับเกิด gasifier ท่อที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับ เป็น supply air ครับคือช่องที่เราบอกว่าเรา เติมลมเข้าไปนะครับโดยการควบคุมที่ห้องเผาไหม้ เพราะฉะนั้นถ้าห้องเผาไหม้นะครับ อุณหภูมิไม่ถึงเตาก็จะดับเหมือนเมื่อกี้ครับที่เอามือลองปิดทางเข้า นะไฟในเตาก็จะดับแต่ถ้าเกิดใส่มากเกิน เผาสมบูรณ์จะไม่เกิดแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ไม่เกิดมีเทน ก็จะไม่มีแก๊สเหมือนกัน เพราะนั้นจุดได้แต่ติดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มีหลายคนโทรมาโอ้ทำไมไม่ติดเนี่ยซื้อมาแล้วอะไรเงี้ย นะครับก็บอกว่าลองดูก่อนนะครับนะเพราะว่าบางทีเขาไปถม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 ลงไปนะอากาศยังไม่เกิดความร้อนเลยเรายังไม่สร้างอุณหภูมิเลยใช่ไหมครับ คือเรายังไม่เข้าใจ กระบวนการของมันแล้วพอจุดมันก็จะไม่เกิดอะไรครับ <coughs> ทีนี้เตา gasifier เนี่ย ผมพูด2แบบใหญ่ๆแล้วกันนะครับเพราะแบบอื่นไม่ต้องดูมันนะครับเพราะว่า มัน เราไม่ค่อยทำแล้วทำยากนะส่วนใหญ่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ นะตัวนี้ก็คือแต่มันจะมีแบบเขาเรียกว่า up draft นะ up draft คืออากาศไหลขึ้น down draft คืออากาศไหลลง มี2แบบถ้า up draft นะครับคือเราเป่าอากาศเข้าไปแล้วมันวิ่งขึ้น อย่างของเราเนี่ยเป็น up นะครับ อย่างของเราที่ทำ up เพราะว่าอะไรมันง่ายที่สุดแล้วนะครับง่ายที่สุดแล้วสำหรับ up draft เพราะว่าปกติอากาศมันก็ไหลขึ้นอยู่แล้วถูกไหมครับเราไม่ต้องควบคุมอะไรมากเพราะนั้นเราทำตัวที่ง่ายที่สุดคือ up นะครับ แต่ถ้าเกิด down draft นะครับมันจะใช้วิธีการดูดครับ มันจะต้องไปทำท่อดูดครับ ท่อดูดปุ๊บมันจะดูดอากาศลงเขาเรียกว่า down draft นะครับแต่ถ้าเกิดเป่าขึ้นมันจะขึ้นบนของเราเนี่ยเป็นแบบ up นะครับ
แล้วข้อดี ข้อด้อยมันต่างกันยังไง
ข้อดีข้อด้อยคือถ้าเกิด up มาปุ๊บเวลาเราดักเรื่องของน้ำมันทาจะดักง่ายกว่า คือถ้าเราดักข้างล่างไงเพราะมันตกปุ๊บแล้วเราค่อยให้มันขึ้นใช่ไหมครับ แต่นะครับข้อเสียของมันคือตัวนี้ระบบทำยากกว่า เพราะว่าการที่จะไปบังคับอะไรให้มันฝืนธรรมชาติเนี่ย มันยากเพราะควันมันจะขึ้นไงครับแต่เราไปดูดให้มันลง เพราะนั้นมันจะต้องทำระบบที่ดีกว่าแล้วระบบต้องมิดชิดกว่า แต่ถ้าเป็นอัพปุ๊บเราเป่าเข้าไปเลยครับทำง่ายแล้วก็ขึ้นเลยฮะติดเลยครับเหมือนตัวนี้ครับ ง่ายๆ เพราะนั้นข้อดีข้อเสียของมันคือนะตัวนี้ดักน้ำมันทาง่ายแต่ข้อเสียมันคือระบบมันทำยากแต่ถ้าอัพ โครงสร้างทำง่ายแต่การดักน้ำมันทาทำยากแต่สามารถทำได้ไหมทำได้ เราก็เอามาดักอีกท่อหนึ่ง อยู่ที่การใช้งานนะ
แล้วประสิทธิภาพครับ
เท่ากันนะ เหมือนกันครับเพราะว่าแก๊สที่ออกมา ก็แก๊สตัวเดียวกัน แต่ว่าที่เขาดักเพราะว่าเขาใช้ในระบบใหญ่ การที่จะมาดักตัวนี้ มันอาจจะไม่ 100% เขาเลยต้องทำอัพแล้วใช้ในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ที่มันเป็นไซโลสูงๆอ่ะ แล้วทีนี้มันขึ้นบนไม่ได้ใช่ไหมครับ มันก็ต้องเอาลงข้างล่าง นั้นอยู่ที่ลักษณะงานครับแต่สุดท้ายทุกอย่างออกมาเหมือนกันนะ ทุกอย่างออกมาเหมือนกัน แค่ จะเอาแก๊สตัวนี้ออกไปใช้ยังไงแค่นั้นเองครับแต่นี่คือเราเป่าแล้วออกไปเลย แต่ถ้าเกิดในอุตสาหกรรมปุ๊บมันไม่ได้เอาออกนี้มันดูด แล้วก็เอาท่อต้องลำเลียงท่อไปอีกอะไรเงี้ยครับ คืออยู่ที่การดีไซน์นะตัวนี้อยู่ที่การดีไซน์ ไม่ได้อยู่ที่เรา แต่ว่าคุณภาพของเตาเหมือนกันครับไม่มีอะไร มีคำถามเชิญเลยนะครับเราคุยกันไปเรื่อยๆนะครับง่ายๆนะครับอบรมกันนะครับ จะเรียกว่าอบรมเลยเนาะเป็นการแลกเปลี่ยนกันเนาะ ตรงไหนที่
เดี๋ยวขอเพิ่มตอนที่ดักทานิดนึง
ครับ
ตอนที่พอเราได้แก๊สมาแล้วเราไปดักทาจากข้างนอกโดยวิธีลดอุณหภูมิหรือว่าทำไม
ใช่ฮะ ลดอุณหภูมิให้เจอความเย็น คือมันเหมือนกับการเกิดฝนนะฮะ พอความร้อนลอยตัวเป็นไอขึ้นไปไปเจอกระทบความเย็นด้านบนกลายเป็นหยดน้ำ อันนี้เราก็เอาน้ำมาผ่านท่อเนาะ มันเหมือนการดักน้ำส้มควันไม้เตาเผาถ่าน200 ลิตรครับ พอร้อนเจอเย็นปุ๊บเกิดเป็นหยดน้ำพอหยดน้ำปุ๊บไอหยดน้ำตัวนี้ก็คือการควบแน่นนั่นเองครับ หลักการเดียวกัน อยู่ที่เรานะแต่ว่าไอ้ตัวนั้นคือมันเป็นอีกขั้นหนึ่งของ การกรองแก๊สเพื่อให้มันสะอาดก่อนที่จะเอาไปใช้งาน
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเอาไปเผาไหม้โดยตรง สารทาเราก็ไม่จำเป็นต้องกรองแต่ถ้าเกิดจะใส่เครื่องยนต์อาจจะต้องกรองอย่างเงี้ยครับ คือมันเป็นอีก section หนึ่งเนาะ
อืม
section แรกคือเผาให้เกิดแก๊สก่อน section 2คือทำให้แก๊สเป็นแก๊สบริสุทธิ์ แล้วเลือกเอาไปใช้งานอย่างบางทีถ้าเกิดเราเอาไปทำเป็นเตาต้มก๋วยเตี๋ยวถ้าเราไปหล่อเย็น ก็สูญเสียความร้อนโดยใช่เหตุถูกไหมครับ เพราะนั้น ก็ ปล่อยมันตรงๆไปเลยสารทาก็ไม่เห็นจำเป็นต้องไปดักเราก็ไม่ต้องเปลืองแผ่นกรองไม่ต้องไปทำท่อที่จะไปหล่อเย็น เห็นไหมครับคืออยู่ที่การดีไซน์ไปใช้งาน แต่ถ้าเกิดเราต้องการไปใส่เครื่องยนต์ก็ต้องมีกรอง มันมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้งานเป็น section ที่2นะครับ
สารทามันมีผลเสียต่อเครื่องยนต์ยังไง
หนืดฮะทำให้ลูกสูบติดนะ
นี่คือเหตุผล
เป็นยางเหนียวๆครับยางเหนียวๆใส่เข้าไปนี่ลูกสูบติด
มันมีประโยชน์ไหมสารทา
มีฮะก็คือที่จริงๆแล้วมันคือ สารที่ <coughs> จริงๆแล้วมาทำเครื่องป้องกันแมลงอ่ะ คือมันมีประโยชน์ของมันคือมันเป็นน้ำส้มควันไม้เห็นไหมครับที่เขาดักกัน
อืม
แต่โดยทางต้นไม้เนี่ยที่มันมีเพราะว่ามันมียาง สารทาก็คือยางในต้นไม้ นั่นแหละครับ คือในระบบต้นไม้ก็ต้องไปเรียนอีกว่าเอ้ยมันลำเลียงขึ้นไปถ้ามันไม่มียางแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือมันเป็นส่วนผสมหนึ่งของต้นไม้ แต่เมื่อเราจะเอามาใช้กับระบบเชื้อเพลิงสารตัวนี้มันต้องถูกเอาออกเพราะมันจะเป็นอันตรายกับลูกสูบ ถูกไหมครับเพราะนั้นเราก็เลยต้องสกัดออก
คนละฝั่งเก่าอ่ะก่อนคนละฝั่ง
คือมันจะมี มันมีอันนี้อยู่
ตรงเลยตรงเลย
แต่เชื้อเพลิงไม่ต้องการแต่ต้นไม้มันต้องมียางต้องมีสารตัวนี้เป็นองค์ประกอบของต้นไม้แล้วต้นไม้มันถึงจะหล่อเลี้ยงต้นมันสมบูรณ์อะไรเงี้ยใช่ไหมครับเราก็ไปเรียนพืชสัตว์ แต่เครื่องยนต์มันไม่ต้องการตัวนี้เราก็เอามันออกซะเพราะเราค้นพบว่าไอ้ตัวนี้มันออกมามันคือสารทา
ถ้าเอาไอร้อนมาปั่นไฟมันก็เอาสารเทา
ไม่ต้องอ่ะก็คือถ้าเกิดใช้ความร้อนโดยตรงเช่นเราใช้ต้มก๋วยเตี๋ยว ก็ไม่จำเป็นนะก็เหมือนเราต้มอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะก่อภาชนะนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่ได้ไปสร้างผลเสียกับการที่เราไปลงทุนทำเครื่องกรอง กับเราแค่ขัดหม้อใช้ฝอยไม่กี่อันอะไรเงี้ยครับคือก็เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียได้ อันนี้เป็นแนวนะพี่นะคือที่เราทำอยู่คือว่า อ่ะก็อยู่ที่การเลือกใช้ ถ้าเกิดเรายิ่งใช้ละเอียดแก๊สก็ต้องบริสุทธิ์มาก ครับอยู่ที่การเอาไปใช้งาน
อาจารย์ครับ
ครับผม
ตอนข้างล่างไอ้ตัวนี้มันเปิด gasification เนี่ยฮะ
ครับ
เตาลักษณะนี้มันจะเกิดอยู่ตรงบริเวณไหนครับอาจารย์อย่างเงี้ยครับ
Gasification เกิดข้างล่างครับ
อย่างเงี้ยครับแบบนี้ใช่ไหมฮะที่มันเกิด
แบบนี้คือมันจะขึ้นข้างบนมากับไออากาศเลยคือเราปิดตัวนี้ไปได้เลยครับ คืออันนี้อากาศเข้าใช่ไหมครับ พอมันเกิดปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะเกิดในกลุ่มนี้เลยครับแต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นแบบของ downdraft นะครับแล้วมันจะเกิดพอเกิดปุ๊บมันจะต้องดูดออกท่อนี้ครับ พอมันเกิดแล้วเราดูดลงล่างครับ นี่ครับ แก๊สดูอิต แบบดูเลตนะครับ แต่นี้ออกที่นี่เลย อันนี้คือ downdraft ส่วนใหญ่เวลาเราเห็นในแบบมันจะเป็นแบบ downdraft แต่ ที่เราทำแบบ updraft จริงๆเรามีเรื่องตลกครับอาจารย์nateeส่งแบบมาให้ผม เอ้ยเอาไปทำอย่างนี้ ผมดันไปทำผิดเองครับแต่ดันดีกว่าเก่า นะฟุกโดยบังเอิญครับ คือเดิมทีเนี่ยเขาเป่าอากาศเข้ามาแค่ถังข้างนอกครับ คือเป่ามาชั้นนอก แต่ผมดันทะลุเข้าไปในเลยครับ อ้าวถ้าทะลุเข้าในก็หมายความว่า มันไดเรกอะใช่ป่ะ โอ้โห ผมก็เลยอ้าวจานมันดีกว่าเก่าเนี่ยถ้าดีกว่ามันก็เอานี้แหละอะไรอย่างเงี้ยครับ คือฝรั่งเนี่ยเวลาทำเขาจะเจาะด้านนี้ใช่ไหมครับ
แบบของเมืองนอกมันจะเจาะ
เจาะนอกเราให้อากาศดันเข้าไปแล้วมันถึงใช้
ทั้งรูออก
blower 220 โวลต์ไง
โอเวอร์เป่า
เพราะมันต้องแรงไงเพราะมันต้องผ่านขี้เถ้าเข้าไปอีกใช่ไหมมันต้องผ่านเชื้อเพลิงเลยนะ
พอเราเจาะเข้ารูใน
ของผมเจาะเข้าไปปึ้ง
ผิว
พอผมทำตัวนี้เสร็จปุ๊บมันมีหนังสือเล่มหนึ่งของกระทรวงพลังงานครับเขาทำพ่อมาปุ๊บแล้วโผล่ในนี่เลยครับ มันมีเล่มหนึ่งอยู่ เอ๊ะผมเดี๋ยวผมมาให้ดูมันจะมีเล่มหนึ่งเนาะ มันดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเป่าลมไม่ต้องแรงใช้พัดลม12โวลต์ของคอมพิวเตอร์ก็ทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปทำอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องใช้แรงเยอะ blower ก็ต้องเป็น blower ใหญ่220ผมลองทำดูเป่าปูตัว แล้วที่บอกว่าระบบมันจะซับซ้อนกว่าเยอะ พอเป่าเข้าไปมันก็ต้องไปเจาะรูพรุนตรงนี้สู้เอาเข้าไปเลยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเผาไหม้ตรงนี้แล้วก็ปล่อยอากาศเข้าไป โดยที่อากาศเราควบคุมได้ก็จบนะครับ มันเป็นแบบเฉยๆครับ แต่เดี๋ยวแบบที่ผมทำง่ายกว่าอีกเห็นแล้วโอ้
และแบบที่ทำไม่ได้เขียนเป็นไดอะแกรมแบบนี้
อยู่ในซีดีครับอยู่ในซีดี
เอาอยู่
ซีดีที่ได้ไปมันจะมีตาราง
อันนี้
ข้อ
เรายึดตามหลักของกระทรวงพลังงาน
ตอนนี้ตัดหลักการก่อน
อันนี้หลักการก่อนเดี๋ยว
ครับ
มันจะไม่มีหลักไง
ครับ
แต่เราไม่ติดหลักนะครับเราก็ไปดัดแปลง แต่อันนี้เอาหลักไปก่อนเพราะว่าโดยหลักวิศวกรรมเวลาเขาเขียนแบบเขาเขียนอย่างนี้ แล้วเราก็อ้างอิงเขาหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวจะไม่มีหลัก <laughs> เดี๋ยวจะโดนโจมตีเหมือน EM บอลเลย โอเคครับอันนี้ผ่านเนาะ
มันจบไปคนเดียว